อ่าสวัสดีสมาชิกทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้จะสาธิตวิธีการเข้า Google Meet นะ เพื่อที่จะเข้าไป meeting กัน ลุงจะแปะโพสต์ลิงก์ของ Google Meet เอาไว้ให้ในกลุ่มนะ คุณจะเข้าได้ สองวิธีคือ หนึ่ง เข้าด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ กับ สอง เข้าด้วยอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตนะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็เข้าได้เหมือนกันหมดนะเดี๋ยวจะดูวิธีการเข้าด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะวิธีการเข้าด้วยคอมพิวเตอร์คือ อันดับแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Chrome ขึ้นมาก่อนนะมันก็จะเข้าได้สองแบบนะเข้าแบบโดยการเปิดลิงก์กับเข้าโดยการใช้โค้ดนะเดี๋ยวลุงสาธิตวิธีการใช้โค้ดให้ดูก่อน วิธีการใช้โค้ดก็คือให้ไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า Meet ลงไป แบบนี้นะครับ Meet แล้วกด Enter เราก็จะเจอลิงก์ที่เขียนว่า meet dot google dot com นะแล้วเจอคำว่า Meet แบบนี้นะก็คลิกเข้าไปนะก็จะเจอว่าการประชุมทางวิดีโอแบบพรีเมียมนี้ตอนนี้ใช้ได้ฟรีกับทุกคนนะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่ในช่องนี้ โค้ดที่ว่าก็คือโค้ดที่ว่าคือตรงนี้ตรงส่วนท้ายของลิงก์ชุดนี้นะครับ Copy มา แล้วก็วางลงไป แล้วก็คลิกเข้าร่วมนะครับนี่คือแบบแรกวิธีการใช้แค่เฉพาะโค้ด กับวิธีที่สองคือการคลิกลิงก์เลยก็คือสมมติว่าเราเจอลิงก์สามารถคลิกได้เลย มันก็จะเปิดหน้าของ Meet ขึ้นมาเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าคลิกแล้วมันไม่มาให้ Copy ลิงก์ทั้งหมดเอามาวางที่ช่อง ยู อาร์ แอล แล้วคลิก Paste and Go นะมันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมา ทีนี้ระบบจะถามว่าจะใช้ไมค์กับกล้องเนี่ยอนุญาตไหม เราก็คลิก allow เลยก็คือเราอนุญาตให้ใช้ไมค์และกล้องนะครับ คลิก allow นะแล้วถามว่าจะให้โชว์ notification ด้วยไหม แจ้งเตือนแล้วก็คลิก allow ด้วยนะการแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่ตรงจุดนี้ ให้ทุกคนคลิกปิดไมค์และปิดกล้องก่อนนะเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องไปปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะได้ไม่ไปจอแจกันในห้องนะให้ปิดไมค์ปิดกล้องก่อนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าร่วมตรงนี้นะพอเข้าร่วมไปแล้วปุ๊บคุณจะอยู่ตรงจุดนี้นะทางขวามือมุมล่างนี่ก็คือคือคุณเนี่ยมีรูปอยู่โอเคนี่คือวิธีการเข้าแบบใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าต้องการจะพูดคลิกเปิดไมค์นะครับ แล้วก็พูดได้ ถ้าอยากจะโชว์กล้องโชว์หน้าก็กดเปิดกล้องก็ได้ แต่ทีนี้การเปิดกล้องนี่อาจจะมีผลเสียสำหรับคนที่อินเทอร์เน็ต speed ไม่เร็วพอนะอาจจะทำให้การรับฟังสะดุดได้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ speed ไม่แรงเน็ตไม่แรงนะลุงแนะนำให้ปิดกล้องไว้ก่อนนะเพื่อที่จะได้การรับฟังไม่ขาดหายนะเดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการเข้าด้วยอุปกรณ์ mobile นะไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต อ่าทีนี้เป็นวิธีการเข้าด้วยอุปกรณ์ Mobile Device นะครับ ก็อันนี้ลุงจะใช้ตัว Android เป็นตัวสาธิตนะ แต่ว่าทั้ง Android และ iOS ทำงานลักษณะเดียวกัน Android เข้าที่ Play Store นะ Google Play Store ถ้าเป็น iOS ก็เข้าที่ App Store นะครับ เข้าไปแล้วคลิกที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Meet ลงไป M E E T แบบนี้จะเจอไอคอนรูปคำว่า Google Meet นะครับ คลิกได้เลยนะแล้วก็คลิกติดตั้งครับ install ลงไปติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็คลิกที่ Open เปิดมันขึ้นมา คลิก Continue ทีนี้ระบบจะถามว่าจะอนุญาตให้ใช้กล้องไหม เราก็คลิก allow ไปอนุญาตนะครับ allow อนุญาตกล้องไมโครโฟนเช่นเดียวกันนะ allow นะอนุญาตไมโครโฟนก็จะมาสู่ที่หน้าจอนี้ให้คลิกที่ด้านขวาที่เขียนคำว่า join with a code หรือเข้าด้วยรหัสนะครับแล้วก็เอารหัสมาใส่รหัสนี่ก็คือที่ลุงโพสต์แปะลิงก์ไว้ให้นะรหัสก็คือตอนท้ายช่วงท้ายตรงนี้ครับเอาแค่ตรงนี้ไปใส่นะแล้วคลิกที่ join หรือเข้าร่วม ระบบก็จะพามาสู่ที่ตรงหน้าจอนี้นะก็เหมือนเดิมปิดกล้องปิดไมค์ก่อนนะครับแล้วคลิกจอยเข้าไปนะตอนนี้ก็เข้าสู่ห้อง Meet เรียบร้อยแล้วนะตัวคุณอยู่ที่ตรงจุดนี้นะทางขวามือล่างนะครับโอเคเรียบร้อยครับ